ชายแดนทางเมียนมานะครับด้านจังหวัดตากเองเนี่ยนะครับก็ยังคงมีสถานการณ์กันด้วยเพราะว่ามีการสู้รบกันระหว่างกลุ่มต่อต้านกับทางทหารเมียนมาครับผลกระทบเกิดขึ้นนะกับทางฝั่งไทยเรามีระเบิดมีกระสุนต่างๆเนี่ยมาตกใส่บ้านเรือนของประชาชนด้วยครับ
ด้วยความห่วงใยของกองทัพบกนะผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ผมแม่ทัพภาคสามมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ครับผม
นาทีที่ทางพลโทวรเทพบุญยะนะครับท่านแม่ทัพภาคที่สามพร้อมกับคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมมอบสิ่งของแล้วก็ให้กำลังใจกับประชาชนที่ได้รับผลจากการสู้รบในฝั่งประเทศเมียนมานะที่ทางอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงนะครับมีกระสุนปืนนะล้ำมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนมีบ้านเรือนสักยี่สิบห้าหลังเนี่ยได้รับผลกระทบจากการสู้รบ อยู่ในเขตของบ้านห้วยมหาวงตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดครับก็ไปดูจุดที่กระสุนเนี่ยตกใส่บ้านก็เบื้องต้นประชาชนมีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับท่านกล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันยังคงมีการสู้รบกันระหว่างชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มที่เป็นฝ่ายต่อต้านทางทหารเมียนมาเหมือนเดิมคาดว่าอีกไม่นานสถานการณ์น่าจะสงบและฝ่ายเมียนมาน่าจะยึดพื้นที่ได้ครับทางไทยก็มีการเสริมกำลังร่วมกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพิ่มความเข้มข้นในพื้นที่ส่วนที่มีการล้ำเข้ามาเนี่ยก็จะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักครับ
ของการดำเนินการ ผมก็เลยให้ทางผบกองนายสวนโดยผบชกราชมนูเนี่ยได้ทำการประท้วงผ่าน ดี พี ซี นะครับไปที่ฝ่ายเมียนมา แล้วก็ได้ ให้แต่ละส่วนไปคุยกับชนกลุ่มน้อยที่เขาเป็นกลุ่มต่อต้านจะดำเนินการยังไงก็แล้วแต่อย่าให้กระทบกับประชาชนชาวไทยในพื้นที่
และที่คุณผู้ชมเห็นในช่องทางขวาเนี่ยครับเป็นทางฝั่งเมียนมานะครับที่ยังคงมีผู้ลี้ภัยเนี่ยมาอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเมยโดยมีการสร้างเป็นเพิงพักเป็นกระท่อมต่างๆเนี่ยครับเรียงรายอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำจำนวนเนี่ยเป็นพันคนนะครับนี่นะรวมกันอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ